สนับสนุนรายการโดย Diamond Grains กราโนล่าอบกรอบแสนอร่อย สวัสดีครับ วันนี้ Fitjunctions ขอนำเสนอรายการกินเที่ยวฟิตตอนที่ 1 เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับ แล้วเราจะพูดถึงวิธีการเที่ยวยังไงไม่ให้อ้วนครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มสาระกันเนี่ยผมอยากจะบอกว่าการที่เราได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เที่ยวให้คุ้มค่านะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขดังนั้น ถ้าเราจะกลับมาแล้วอ้วนขึ้นนิดๆหน่อยๆจริง ๆ เป็นเรื่องที่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแลกกับการที่เราได้ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าครับอีกข้อหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะครับคืออย่ากังวลกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมา หรือว่าตัวเลขบนตาชั่งครับเนื่องจากว่าบางทีเราไม่ได้อ้วนขึ้น แต่ว่าเราแค่บวมน้ำนั่นเองครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง 3 ข้อหลักๆ ที่ท่านผู้ชมทำตามแล้วสามารถไปเที่ยวได้อย่างสบายใจว่าไม่อ้วนขึ้นครับผม
กินน้ำไหมเม็ดโคล่า อืม ลองไหม
ข้อที่ 1ทำกิจกรรมเยอะๆ เดินเยอะๆ สาเหตุของความอ้วนนะครับเกิดขึ้นมาง่ายๆมากเลย เนื่องจากว่าเราใช้พลังงานน้อยกว่าที่เรากินเข้าไปนะครับ การที่เรากินอาหารเยอะๆ เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันทำให้เราอ้วนครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับคนเราเผาผลาญพลังงานประมาณ 300 แคลอรี่สำหรับผู้ชายหรือประมาณ 200 กว่าแคลอรี่สำหรับผู้หญิงในการเดิน 1 ชั่วโมงครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเดินเยอะๆ ประมาณวันละ 5-8 ชั่วโมง เราเผาผลาญพลังงานมากพอที่จะทำให้เรากลับมาแล้วผอมกว่าตอนที่ไปด้วยซ้ำครับ อีกกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยเราได้นะครับก็คือการออกกำลังกายนะครับซึ่งสามารถใช้แค่ body weight หรือว่าออกกำลังกายในสวนได้ครับสำหรับคนที่สะดวก ข้อที่ 2 กินให้อิ่ม อย่ายัดแค่เราฟังร่างกายของเรานิดนึงนะครับและกินเวลาที่เราหิว ถ้าเวลาที่เราไม่ได้หิวเนี่ยก็อย่ากินจะทำให้เราไม่ได้รับพลังงานส่วนเกินมากเกินไปครับสำหรับคนที่คิดว่าไปเที่ยวทั้งทีกินให้คุ้มนะครับผมอยากให้คิดใหม่ว่าการที่เราไปเที่ยวแล้วกินหลากหลายนะครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยแค่พอประมาณพออิ่มท้อง แล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยอันนี้คุ้มกว่าเยอะครับข้อที่ 3 เลือกอาหารคิดก่อนกิน เวลาเราไปเที่ยวนะครับก็จะมีอาหารหลากหลายประเภทของแต่ละประเทศนะครับให้เราได้เลือกกินกัน ซึ่งอาหารที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับเราจะมาจัดหมวดหมู่อาหารใหม่แบบไหนมีแคลอรี่เยอะแคลอรี่น้อยทำให้ท่านผู้ชมสามารถเลือกแล้วก็จัดตารางอาหารเวลาไปเที่ยวได้ครับ
กินน้ำไหมน้ำเกรปฟรุต มันขมอ่ะบอกเลยว่าไม่อร่อย
เรามาลองจัดอันดับอาหารจากแคลอรี่สูงสุดไปต่ำสุดกันนะครับ อันดับที่1นะครับเราก็จะยกให้ชิบูย่าฮันนี่โทสนะครับต่อ1จานเนี่ยมีแคลอรี่ประมาณ 800 ถึง 1,200 แคลอรี่ ซึ่งมันแล้วแต่ปริมาณน้ำเชื่อมที่เราใส่ลงไป แล้วก็ไอติมว่ากินกี่ลูกนะครับ ถ้าเราไปเทียบกับฮันนี่โทสที่บ้านเราเนี่ยบอกได้เลยว่าที่นู่นขนมปังเยอะมากแต่ว่าไม่ค่อยอร่อยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อบให้มันกรอบแล้วก็ชุ่มเหมือนที่บ้านเราครับอันดับต่อไปนะครับก็คือของทอดนะครับก็จะมีตั้งแต่เทมปุระคาราเกะแล้วก็ทงคัตสึนะครับสำหรับทริปนี้นะครับที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งที่อร่อยที่สุดนะครับก็คือทงคัตสึครับผมบอกเลยว่าเป็นเมนูเดียวที่กินแล้วอร่อยที่สุดเมื่อเทียบกับที่บ้านเราสำหรับแคลอรี่ของเมนูอาหารประเภททอดนะครับปกติแล้วไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่จะอยู่ที่ประมาณ 700ถึง 1,000 แคลอรี่นะครับจะมีบางเมนูอย่างเช่นคัตสึกับแกงกะหรี่นะครับพวกนี้เนี่ยจะมีพลังงานมากขึ้นอีกนะครับเพราะว่าข้าวก็เยอะนะครับแล้วมีแกงกะหรี่ซึ่ง น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 1,200 แคลอรี่นะครับ ประเภทที่3นะครับคืออาหารประเภทผัดตัวอย่างในที่เราจะยกมาในทริปนี้ก็คือกิวด้งหรือว่าข้าวหน้าเนื้อนะครับ ซึ่งต่อ1มื้อเนี่ยนะครับมีพลังงานประมาณ 700 แคลอรี่ครับสำหรับอันดับที่4นะครับก็คืออาหารประเภทย่าง ซึ่งสำหรับทริปนี้นะครับขอยกตัวอย่างเป็นสเต็กละกันต่อ1มื้อมีแคลอรี่ประมาณ 600-800 แคลอรี่นะครับซึ่งเมื่อเทียบกับอาหารประเภทผัดหรือกิวด้งแล้วนะครับก็มีพลังงานพอๆกัน แต่ว่ามันได้โปรตีนเยอะกว่า เนื่องจากว่าตัวเนื้อนะครับมันเป็นเนื้อที่เป็นชิ้นใหญ่เมื่อเทียบกับพวกกิวด้งซึ่งเป็นเนื้อสับมาแล้วไขมันเยอะกว่าครับอันดับที่5นะครับก็คืออาหารที่ไม่ทอดนะครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ขอแนะนำเป็นดมบุริหรือว่าพวกข้าวหน้าทั้งหลายนะครับคำว่าดมบุริเนี่ยมันคือการเอากับนะครับมาราดบนข้าวนะครับซึ่งเราก็ต้องบอกด้วยว่าอย่างเมนูนี้ก็คือดมบุริปลาดิบนะครับซึ่งต่อ1จานมีพลังงานประมาณ 500-700 แคลอรี่ดีตรงที่ว่ามันไม่มีไขมันจากการผัดนะครับดังนั้นเนี่ยต่อ1จานเนี่ยสิ่งที่เราได้รับเต็มๆคือโปรตีนแล้วก็ที่ตามมาก็คือแป้งจากข้าวครับซึ่งใครที่อยากจะลดปริมาณแคลอรี่ตรงนี้ลงนะครับสามารถกินข้าวแค่ครึ่งจานได้นะครับอันดับที่6นะครับก็คือซูชินะครับซูชิเนี่ยมีพลังงานต่อ 1 ชิ้นนะครับตั้งแต่ 60 ถึง 100 แคลอรี่นะครับสาเหตุที่มันต่างกันได้ขนาดนั้นนะฮะเนื่องจากว่าซูชิเนี่ยมีหลายประเภทที่เป็นปลาดิบกับข้าวเนี่ยมักจะมีพลังงานที่ต่ำกว่าซูชิที่เป็น roll นะครับเราสังเกตว่ามันจะมีซูชิบางประเภทที่เป็นเทมปุระ roll นะครับข้างนอกเป็นเกล็ดเทมปุระที่ทอดๆนะครับแล้วก็ราดมายองเนสพวกนี้เนี่ยต่อ 1 ชิ้นพลังงานเยอะมากครับแต่ว่าซูชิที่เป็นนิกิริแบบดั้งเดิมนะครับเนื้อปลาดิบ 1 ชิ้นโปะอยู่บนข้าวต่อ 1 ชิ้นตกประมาณ 60 แคลอรี่ถึง 80 แคลอรี่ครับมีแถมให้นะครับก็เป็นอาหารประเภทเบเกอรี่หรือว่าพวกขนมปังครัวซองอะไรทั้งหลายที่เป็นขนมอบนะครับผมต่อ 1 ชิ้นมีพลังงานตั้งแต่ 200ถึง400 แคลอรี่ขึ้นอยู่กับประเภทของไส้นะครับซึ่งอย่างในวิดีโอนี้ก็จะมีตั้งแต่ขนมปังนะครับครัวซองพลังงานอยู่ระดับประมาณ 300 กว่าแคลอรี่ครับซึ่งเบเกอรี่ญี่ปุ่นที่ทริปนี้เราไปกินกันเนี่ยก็คือนิงเกียวยากินะครับที่อาซากุสะหลายๆคนอาจจะเคยรู้จักไทยากิโดรายากินะครับซึ่งมันเป็นขนมประเภทคล้ายๆกันเนื่องจากว่าเป็นแป้งที่เอาไปใส่พิมพ์นะครับแล้วก็คือคล้ายๆกับวัฟเฟิลของฝรั่งนะครับคำว่านิงเกียวเนี่ยมันแปลว่าตุ๊กตาดังนั้นเขาก็เอาขนมมาทำเป็นรูปตุ๊กตาแล้วก็ข้างในไส้นะครับเป็นไส้ถั่วแดงซึ่งของพวกนี้พลังงานก็พอๆกับขนมฝรั่งเลยครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับของทริปนี้ที่อยากจะพูดถึงมากๆเลยเนี่ยก็จะมีช็อกโกแลตโกดิว่านะครับซึ่งต่อ 1 ชิ้นมีแคลอรี่ประมาณ 70-80 แคลอรี่ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นไอติมกุลิโกะนะครับซึ่งบ้านเราไม่มีขายอย่างในวิดีโอเนี่ยไอติมกุลิโกะรสชาเขียวนะครับก็มีพลังงานประมาณ 200 กว่าแคลอรี่ต่อ 1 ตัวครับ
กินน้ำไว้ straight tea นะครับ ไม่รู้คืออะไร ก็ดี
พอเราพูดถึงตัวเลขแคลอรี่ต่างๆกันไปแล้วนะครับก็ขอสรุปเป็น meal plan ตารางอาหารง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไปเที่ยวทั้งผู้หญิงและผู้ชายแล้วกันครับตารางอาหารตัวอย่างนะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยตื่นเช้ามาก็จะมีดงบุริปลาดิบ 1 จานนะครับกลางวันมีเบเกอรี่ 1 อย่างเลือกอะไรก็ได้นะครับแล้วก็มีสเต็ก 1 จานสเต็กเนี่ยกินแต่เนื้อนะครับตอนบ่ายนะครับก็มีเบเกอรี่อีก 1 จานนะครับแล้วก็มีกิวด้ง 1 จานผมเป็นคนที่กินขนมเยอะมากนะครับก็จะกินเบเกอรี่ค่อนข้างเยอะต่อ 1 วัน แต่ว่าเวลากินกิวด้งเนี่ยเราก็จะตัดข้าวออกครึ่งหนึ่งนะครับตอนกลางคืนนะครับอดไม่ได้ก็ต้องไปกินไอติม soft serve ของแมคโดนัลล์ที่นู่นนะครับซึ่งอร่อยมากก็รวมทั้งหมดได้พลังงานประมาณ 2,400 ถึง 2,500 แคลอรี่นะครับสำหรับผู้ชายหนัก 80 กิโลเดินทั้งวัน ซึ่งเราใช้พลังงานต่อ 1 วันเนี่ยประมาณ 2,500 ถึง 3,000 แคลอรี่ แล้วแต่ปริมาณกล้ามเนื้อนะครับผลก็คือการไปเที่ยวแบบนี้ถ้าเรากินประมาณนี้แล้วเดินทั้งวันเนี่ยเราจะผอมลงครับทีนี้มาดูเมนูของผู้หญิงกันบ้างนะครับตอนเช้าเนี่ยกินเทมปุระ1จานนะครับตัดข้าวออกเหลือแค่ครึ่งเดียวเราก็จะได้พลังงานจากข้าวน้อยลงกลางวันกินเบเกอรี่1อย่างนะครับผมเลือกอะไรก็ได้ที่อาจจะมันไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้หวานมากนะครับตอนบ่ายๆกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาลอาจจะเป็นลาเต้นะครับใส่นมไขมันต่ำแล้วก็มีตอนเย็นกินซูชิ4คำและปลาดิบ1จานกลางคืนอยากกินช็อกโกแลตโกดิว่า2ชิ้นนะครับรวมทั้งหมดได้พลังงานประมาณ 1,600 แคลอรี่สำหรับคนที่หนัก 50 กิโลกรัมเดินเที่ยวทั้งวันนะครับแล้วก็แบกถุงช้อปปิ้งหนักๆเนี่ยนะครับได้แน่นอนว่าเราใช้พลังงานไปประมาณ 1,600 ถึง 2,000 แคลอรี่ดังนั้นผลที่ได้ก็คือเราใช้พลังงานมากกว่าที่เราได้รับก็คือจะผอมลงครับ
กินน้ำพี่ไว้ これはキレイとレモンスパークリング เปรี้ยว
สำหรับตอนต่อไปของรายการกินเที่ยวฟิตนะครับก็จะพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายนอกบ้านโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถไปเที่ยวและออกกำลังกายจะทำยังไงได้บ้างครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Fitjunctions สำหรับการสอนเราจะเน้นที่ 3 ข้อง่ายๆเลยครับคือ 1 ไม่ต้องอดอาหาร 2 คุณไม่ต้องหักโหม ข้อที่3เนี่ยเราจะสอนให้คุณสามารถมีความรู้ไปใช้ต่อเองได้ครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยรวมกันนะครับสามารถจะออกแบบตารางโภชนาการตารางออกกำลังกายที่เหมาะกับคุณที่สุดนะครับเพื่อให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับยังไงก็สมัครเรียนกันเข้ามาหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ fitjunctions.com นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ